สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวตัวกล้องฟิล์มนะครับ นี่กล้องฟิล์มตัวนี้ minolta p's นะครับผม เป็นตัวกล้องฟิล์มที่ถ่ายได้ เป็นกล้องฟิล์มครับที่ถ่ายได้แต่พาโนรามานะครับ เป็นเฟรมยาวพาโนรามา ตัวนี้มากับเลนส์ระยะ 24 มิลลิเมตรนะครับ f4 นะ แต่ F จะแย่หน่อยนะพอแสงมืดหน่อยก็มันจะยิงแฟลชละ ตัวนี้ได้มาเป็นสีเขียวนะครับ นี่ ข้อเสียของตัวนี้คือในเรื่อง body นะ body มันจะลอกง่ายนะครับผม นี่ผมก็ลอกไปบ้างละ เริ่มลอกไปบ้างละ ใช้ง่ายครับ เราเปิดใช้ง่ายๆเปิดฝาเลนส์ปุ๊บเนี่ยปิดเปิดปุ๊บ เล็งไฟตรงนี้ขึ้นนะ ไฟนี้ขึ้นโฟกัสเข้านะครับ แล้วก็มองช่องมองจัดองค์ประกอบปุ๊บมายิง แค่นี้แต่แฟลชจะติดนะ F มันแคบนะครับผม แล้วก็ถ้าจะปิดแฟลชแล้วกดตรงนี้ค้างไว้นะครับที่ใช้กดค้างเล็ง ไฟติดอีกปุ๊บแล้วยิงเลย แฟลชไม่ออกแล้วปิดแฟลชตรงนี้ครับ เป็นประมาณนี้ครับนี่รอบๆตัวนี้ได้มา 3,800 บาทนะครับผมว่าราคาอะไรนะไม่ถูกไม่แพงนะ ตอนนี้เห็น 3,000 ก็มีนะ 3,200 2,900 ก็มีนะ สภาพประมาณผมเนี่ยร้อยนิดหน่อย ราคาดีกว่านะ ได้มา 3,800 ถือว่าใช้โอเคเลยครับเดี๋ยวพาไปดูนะใช้ test มาแล้ว2ม้วน ตัวนี้ มีวันที่ข้างหลังนะ ปรับได้นะครับกดตรงนี้ปรับได้ นี่ง่ายเลยเปิดปุ๊บ เล็งแล้วยิงปิดแฟลชก็กดนี้ค้างไว้แล้วก็เล็ง นี่ไหมตอนนี้ไม่ขยับเลยไหม แฟลชก็ไม่ติดแหละแค่นี้เอง ตัวนี้เนี่ยใครสายขึ้นฟิล์มนะถือว่าถูกมากนะ 3,200 3ถึงประมาณ range ราคาอยู่ที่ 2,000 ปลายๆถึง 4,000 กลางๆนะครับ ดีมากนะตัวนี้ คือภาพตอนแรกอะนึกว่าจะไม่คมแต่เลนส์ลืมไปว่ามันตัวนี้เป็นเลนส์ fix แล้วมันดีมากโอ้โหแม่งกล้องไม่โฟกัสเลย เนี่ย เห็นว่า มันเล็ก ภาพคมข้อเสียคือนั่นแหละครับลอกง่ายแล้วก็เวลาปิดแฟลชต้องคอยกดตรงนี้แต่เรื่องคุณภาพภาพเรื่อง โฟกัสเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะภาพสวยเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ